ที่ในหมู่บ้านลือชากันว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาเดินไปเดินมาสอง วันแล้ว ไม่รู้ว่าใครมาเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ในหมู่บ้านของพวกเรา อายุก็ราวๆหกสิบกว่าๆนี่ละ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน พ่อใหญ่สุข ก็ว่าเหมือนกัน กับข้ายายสน อ้าว แล้วทำไมไม่พากันถามดูล่ะ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนพ่อใหญ่สุขก็เป็นถึงผู้นำของหมู่บ้านคำบก แล้วทำไมไม่ถามเออเผื่อเป็นพวก ขโมยเข้ามาหาจอบแอบล่ำล่ำมองมองคอยขโมยของพวกชาวบ้านมันแย่เลยนะตาน้อยควายหายค่อยมาล้อมคอกเหมือนคำโบราณท่านกล่าวว่า เอาไว้ มันไม่ได้นะ ฉันก็ดูมันแล้วมันไม่น่าจะเป็นขโมยขโมยนะ ดูเสื้อผ้าที่มันใส่ขาดขาดดำๆเหมือนไม่ได้ซักมาเป็นปีๆดูผิวของมันเคลอะคละเหมือนมันไม่เคยอาบน้ำเลย แล้วแกจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันคิดอะไรอยู่ในใจของมัน เกิดมันเข้ามาขโมยของ ไปจะตามมันทันหรือ ตาน้อย ทำไมไม่พากันตัดไฟตั้งแต่ต้นลมกันล่ะเออเนาะผู้ใหญ่สุก็เหลือเกินเป็นถึงผู้นำของหมู่บ้านแล้วยายไฉนคิด ชะล่าใจออกอย่างนั้น ตกมืดของวันนั้น ที่เล้าไก่ของไอ้ชา เสียงไก่มันตกอกตกใจร้องกระตักกระตักกระตักดังขึ้น ไอ้คนแปลกหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้าน เอ่ยปากขึ้น แหลมเลยละกูคราวนี้ฮ่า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  หมู่บ้านนี้มีอาหารการกินเยอะแยะเลย ว่าแล้วไอ้คนแปลกหน้ามันก็เดินเข้าไปในป่าดงกล้วยรกทึบที่หลังบ้านของไอ้ชามัน มือจับไก่ไปหนึ่งตัวแล้วก็ใช้ปากงับเข้าคอหอยตรงเส้นเลือด ไก่มัน แล้วใช้ฟันขยี้จนหนังไก่ชั้นนอกขาดออกเข้าถึงหลอดเลือดไก่อย่างง่ายดาย เส้นเลือดใหญ่ ของไก่ที่คอขาด ปัด เลือดพุ่งกระฉูด เข้าปากของไอ้คนแปลกหน้า มันรีบโดดกินเลือดของไก่อย่างหิวกระหาย พอเลือดไก่ เริ่มเหือดหาย จางลงมันก็ฉีกกินเนื้อไก่สดๆอย่างอร็ดอร่อยมันในอารมณ์ของมัน อิ่ม แล้วกูวันนี้ กินวันละตัวพอเดี๋ยวกินวันละหลายตัวเจ้าของไก่มันจะสงสัยเอาได้ <laughs> หลังจากนั้น ไอ้คนแปลกหน้า มันจึงได้เดินลัดเลาะมาหาที่หลบซ่อนตัว อยู่ในป่ารกทึบแถวแถวบ้านของพรานคำ เช้า วันต่อมา ไอ้ชามันเดินมาที่เล้าไก่เพื่อจะเอาอาหารให้ไก่ของมันกิน กุ๊ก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 มามามาพากันมากินข้าวกันเร็ว พวกสู ไอ้ชาเอ่ยปากขึ้น ไก่ของกูหายไปไหนหนึ่งตัวหรือว่ามันจะเข้าไปหากินที่ป่าสวนกล้วยนั่น ตามปกติเวลากูเอาอาหารให้ไก่ ของกูมันต้องวิ่งออกมาด้วยกันทุกตัวหรือว่า มันจะหลงฝูงไปหากินที่อื่นตัวเดียวของมันวะ เดี๋ยวตอนเย็นๆ พวกมันเข้าไปในเล้ากูค่อยมานับดูใหม่ ไอ้คนแปลกหน้า หลังจากมันกินอิ่มท้องแล้ว มันก็ล้มหัวลงนอนในป่ารกทึบ อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านของพรานคำสบายใจกูละงานนี้ จะได้ไม่เร่ร่อนไปไหนต่อไหนอีก หมู่บ้านนี้มีอาหารการกินเยอะแยะมากมาย อีกหลายวัน ที่หลบซ่อนตัวก็เหมาะมีแต่ป่าแต่ภูเขา ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกทึบเต็มไปหมด มันคงจะยากยิ่งนักที่จะหาตัวของกูเจอ ฮ่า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  นอนพัก สักเงียบคงจะดี ไอ้คนแปลกหน้าพอมันล้มหัวลงพื้นมันก็หลับใหม่ไปในขณะนั้นเองไก่ของพรานคำก็เดินเข้ามา หากินในป่าที่ไอ้คนแปลกหน้ามันเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ เสียงไก่ทำไม มันมาร้องอยู่แถวๆนี้วะ ไอ้คนแปลกหน้า แลซ้ายแลขวา หาไก่ แม่ง งานนี้ เจอตัวแล้วแหลมอีกแล้วกู วิ่งเข้ามาใกล้ๆปากของกูเชียว ดีเลยจะได้ไม่ได้เข้าไปหาจับกินอยู่ตามเล้าในหมู่บ้าน เสียงคนเห็นต้องหลบๆซ่อนๆ เข้าไป ว่าแล้วไอ้คนแปลกหน้าก็จับเอาไก่ เอาไม้ท่อนยาว ขนาดลำแขน เฟี้ยงฟาดตรงไปที่แม่ไก่ โดนหัวของแม่ไก่เข้าอย่างเต็มแรง แม่ไก่มันชักดิ้นชักงอไปชั่วขณะเวลาหนึ่ง เสียงดังพรุบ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  แม่ไก่หมดสติ และหมดสิทธิ์ที่จะส่งเสียงร้องออกมา เสียงดัง มันแน่นิ่งไปสิ้นใจตายในเวลาต่อมา ไอ้คนแปลกหน้ามันไม่รีรอเดินเข้ามาจับแม่ไก่ขึ้นแล้วกัดเข้าที่เส้นเลือดของคอแม่ไก่แล้วรีบ ดูดกินเลือดของแม่ไก่อย่างอร็ดอร่อยปล่อยให้พวกลูกๆของแม่ไก่ มันส่งเสียงร้องเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบพากันวิ่งกลับเข้าไปที่เล้าของพวกมัน ที่อยู่หลังบ้านของพรานคำกันทันที ยายสอนเอ่ยขึ้น อ้าว แล้ว แม่ของพวกเอ็ง ไปไหนทำไมพากันส่งเสียงร้องดังเจี๊ยบเจี๊ยบกันอย่างนี้เออหรือพวกหมาจิ้งจอกพากันลงมาจากเขาแอบมาคาบ เอาแม่ของพวกมึงไปแดกเสียแล้ว ว่าแล้วยายสอนก็เดินตามหาแม่ของไก่ แถวบริเวณบ้านของแก เอ มันหายไปไหนของมัน ตามปกติทุกวันกูก็เห็นมันพาลูกของมัน วิ่งวิ่งเดินเดิน ไปเดินมาพาลูกๆของมันคุ้ยเขี่ยอยู่แถวบริเวณบ้านนี่นา หรือ หมาจิ้งจอกมันแอบมาคาบเอาแม่ของพวกมันไปแดกจริงๆ เข้าซะแล้ว ลูกไก่ขาดแม่ พากันส่งเสียงร้องหาแม่ดังไปทั่วบริเวณของบ้านพรานคำ จำปาเอ่ยขึ้น แม่แม่บ่นอะไรอยู่คนเดียวนั่น แม่ไก่มันหายไปจำปาแม่เดินหาจนทั่วบริเวณบ้านแล้วก็ ไม่เจอตัว ลูกมันพากันส่งเสียงร้องกันอยู่นี่ สงสัยพวกหมาจิ้งจอกมันแอบมาฆ่าไปกินกันแล้วละมั้งแม่ ปล่อยลูกๆของมันไว้อย่างนั้นละเดี๋ยวมันก็พากัน หยุดร้องกันเองนั่นละแม่ ไอ้คนแปลกหน้าวัยหกสิบกว่าๆหลังจากมันดูดกินเลือดของแม่ไก่จนหมด มันก็นั่งฉีกกินเนื้อไก่สดๆต่อ หลังจาก วันนั้นเป็นต้นมา ไก่ของพวก ชาวบ้านคำบก และไก่ของพรานคำก็เริ่มพากันหายวันละ ตัวสองตัวจนพวกชาวบ้านคำบกและพรานคำผิดสังเกต ไอ้ชาเอ่ยขึ้น ผมก็สงสัยตั้งแต่ตอนแรกแรก ที่ วันไก่หายไปเมื่อห้าวันก่อนตาน้อยหลังจากวันนั้นมามันก็เริ่มหายติดต่อกันมาเรื่อยๆ วันละตัวสองตัวแต่ก็หาตัวกันมันไม่ได้ ไม่เจอสักทีผมว่า พวกหมาจิ้งจอก มันคงไม่พากันวิ่ง แอบหลบ เข้ามาจนถึงข้างในหมู่บ้านของพวกเราแน่ ตาน้อยกล่าวขึ้น เมื่อห้าหกวันที่ผ่านมา กูเห็นคนแปลกหน้าอายุเราๆหกสิบกว่าๆนี่ละ ไอ้ชา เดินหลบ ไปวนมาอยู่ที่ถนนเส้นกลางหมู่บ้านของพวกเรา สองวันเลยนะมึงไอ้ชา ผู้ใหญ่สุขก็เห็นกับกูกูบอกให้ผู้ใหญ่สุข แกถามแกก็ไม่ยอมถามว่า เขาเข้ามาทำอะไรอยู่ในหมู่บ้านของพวกเรา เออ ก็น่าจะพากันถามดูบ้าง ผู้ใหญ่สุขก็เหลือเกินเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านของตัวเอง ก็ไม่ยอมถามเป็นถึงผู้นำของหมู่บ้านเฮ้อ ไก่ของพวกชาวบ้านพากันหายแบบนี้แล้วจะทำยังไง แล้วไก่ของตาน้อยหายไปบ้าง ไหม กูไม่ได้เลี้ยงไก่ไอ้ชา เดี๋ยวเอาอย่างนี้กูจะพามึงเดินไปที่บ้านของผู้ใหญ่สุข ว่าแกจะมีวิธี ทางไหนแก้ไขอย่างไรบ้างเรื่องของไก่ในหมู่บ้านของพวกเราหายไป ดีเหมือนกันตาน้อย ว่าแล้วเราพากันเดินไปเถอะขืนปล่อยเอาไว้นาน ไม่แก้ไขไก่ในเล้าของพวกชาวบ้าน ที่พากันเลี้ยงเอาไว้ หายตายหมดเกลี้ยงไม่เหลือกันได้แน่คราวนี้ ต่อมาที่บ้านของผู้ใหญ่สุข ตาน้อยกับไอเดช กับไอชา ก็ได้เล่าเรื่อง เราให้กับผู้ใหญ่สุขได้ฟัง ผู้ใหญ่สุข ไก่ของผมมันหายไปจากเล้าตั้งห้าตัว แล้ว นะตอนนี้ผมยังหาตัวการไม่ได้ เลย ไม่รู้ว่า มันหายไปได้ยังไงตอนนี้ คุ้มเหนือคุ้มใต้ เขาพากันบ่น กันอยู่ ทั่วทั้งหมู่บ้านกันแล้วผู้ใหญ่สุขยังไม่รับรู้เรื่อง ราวที่เกิดขึ้นอีกเลยหรือครับ เออตอนเช้าเช้ายายแสน ร้านค้าก็มาเล่าให้กูฟังอยู่ ว่าไก่ของแกได้หายไป แกเลี้ยงเอาไว้อยู่ที่เถียงนาของแก อยู่แถวๆตีนเขาโน่น ข้าก็คิดอยู่ว่าตอนเย็นๆจะเรียกให้พวกชาวบ้าน ของเราเข้ามาประชุมกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่าตอนเย็นๆเดี๋ยวกูจะเคาะกะลอ แก่นไม้ขามเรียกให้พวกชาวบ้านของพวกเราเข้ามาประชุมกันที่ศาลากลางหมู่บ้านนะ เย็นๆค่อยมาประชุมกันว่าจะเอายังไงดี พอตกเย็น ของวันนี้ผู้ใหญ่สุข ก็ได้เคาะกะลอแก่นไม้ขามให้กับพวกชาวบ้านคำบกลงมาประชุม หารือกันกับเรื่องที่มันได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตัวเอง พรานคำเอ่ยขึ้นในที่ประชุม นานทีปีหนผู้ใหญ่บ้านสุขเคาะกะลอสามครั้งมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านของพวกเราแน่ๆไอ้เดชอยู่บ้านนะ ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหน บอกทุกคนด้วยเดี๋ยวพ่อจะเดิน เข้าไปในหมู่บ้านประชุมกันก่อน ว่าแล้ว พรานคำก็เดินไปหยิบเอาปืนแก๊ปคู่ใจของแกพร้อมกับย่ามลูกกระสุนปืน มีทั้ง ลงอาคมและ ไม่ลงอาคมหลังจากนั้นพรานคำแกก็เดินออกจากบ้านตรงเข้าไปในหมู่บ้าน ยายสอนคนเป็นเมียแกเอ่ยขึ้น ผู้ใหญ่สุขแกเคาะกะลอสามครั้งต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับหมู่บ้านของพวกเราได้แน่ เรื่องอะไรกันนะ แม่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นจ้ะแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่ง ออกจากบ้านไปไหนนะลูกกำลังท้องกำลังไส้อยู่เดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน แล้วตาคำแกหายไปไหน กันล่ะเนี่ยไอเดชเห็นพ่อไหม พ่อเข้าไปประชุมในหมู่บ้านกับแม่ยายพวกเราไม่ต้องกลัว กันหรอกผมมีปืน ลูกซองห้านัดอยู่ในบ้าน มันเข้ามาเดี๋ยวเป่ามันไส้แตกเลย ที่ศาลากลางหมู่บ้านคำบก ทุกคนต่างพากันลงมาจากเรือนของตัวเองหลังจากได้ยินเสียงผู้ใหญ่สุขซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านคำบกได้เคาะกะลอเรียกเตือนให้ทุกคนเข้ามาประชุมกันพรานคำ เอ่ยปากขึ้น มีเรื่องอะไรกัน ผู้ใหญ่สุข ผู้ใหญ่สุขกล่าว พวกชาวบ้านของพวกเราพากันมาแกล้งข้าว่าไก่หายทุกวัน มันเลย ในช่วงนี้ ข้าก็เลยเรียกให้ชาวบ้านของพวกเราเข้ามาประชุมกันหาทางแก้ไขกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่มีใครได้เจอตัวเจ้าหัวขโมยกันเลย แต่เมื่อห้าหกวันที่ผ่านมาข้าก็เห็นอยู่กับตาน้อยว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเรา เห็นมันเดินไปเดินมาที่ถนนเส้นกลางของหมู่บ้านเรานี่ละ ข้าว่าจะถามข้าก็เลยไม่ได้ถามมันว่ามาจากไหนหลังจากวันนั้นมาพวกชาวบ้านของพวกเราก็เริ่มพากันทยอย ไก่หายทุกวันข้าว่าถ้าเป็นไอ้คนนั้นมันจริงๆมันต้องมีที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งในเขตป่าบริเวณหมู่บ้านของพวกเราเป็นแน่แท้ เพราะยังไม่มีใครเห็นมันเดินออกจากหมู่บ้านของพวกเราไปเลย อ๋อหรือ พากันมาครบกันหมดทุกคนแล้วนะ ชาวบ้านของพวกเรา คงจะครบแล้วละผู้ใหญ่สุข งั้นเริ่มประชุมกัน แล้วนะ คือช่วงนี้ไก่ของพวกชาวบ้านของพวกเราที่เลี้ยงกันเอาไว้ตามท้องไร่ท้องนาหรือในหมู่บ้านมันได้หายไปจึงได้เรียกชาวบ้านของพวกเราเข้ามาประชุมกันในวันนี้ เอาอย่างนี้ ก็แล้วกัน วันนี้มันจะมืดแล้วให้พวกเราจัดเวรเข้ายามกันภายในหมู่บ้านถ้าเห็นคนแปลกหน้ามันเดินผ่านเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเราให้จับตัวของมันเอาไว้เลยนะพรุ่งนี้ฟ้าสาง สว่างตาเดี๋ยวให้พวกเรา มารวมตัวกันที่ศาลากลางหมู่บ้านกันอีกถ้ายังไม่เจอตัวของมันและจับตัวมันไม่ได้ มันแอบเข้ามาขโมยไก่ในหมู่บ้าน ยังไม่ได้ พวกเราทุกคน พากันออกตามค้นหามันตามป่าเขาที่อยู่แถวๆเขตบริเวณหมู่บ้านของพวกเรา ข้าคิดว่ามันต้องแอบหลบซ่อนตัวอยู่แถวป่าบริเวณบ้านของพวกเรานี่แหละ เพราะป่าแถวหมู่บ้านของพวกเรามันเยอะและรกทึบ เต็มไปหมด อย่าลืมอาวุธกันและเตรียมกันมาให้ครบมือ มีดพลั่าเหล็กหลาปืนใครมีอะไรที่จะป้องกันตัวเองได้ก็เตรียมกันลงมาเผื่อว่ามันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย หลังจากประชุมกันเสร็จก็พากันแยกย้ายกันกลับเข้ายังบ้านของตัวเองเพื่อหากินข้าวกินน้ำกันในตอนเย็น เพื่อกลับลงมาเข้าเวรเข้ายามกันใหม่ หลังจากนั้นพันคำจึงรีบเดินกลับยังบ้านของตัวเองที่อยู่ตีนเขา ปลูกอยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนหลังอื่นๆในใจของพันคำก็คิดอยู่เนืองๆเพราะไก่ของแกก็หายไปเยอะเหมือนกัน มิน่า ไก่ของกูที่เลี้ยงเอาไว้มันหายไปเยอะอย่างนี้ ผิดสังเกต ถ้าว่าหมาจิ้งจอก มันลงจากเขามากินไก่ กูกับไอเดชลูกเขยของกูก็พากันดักจับเอามาแร่เนื้อขายกันหมดแล้ว หรือจะเป็น ไอ้ตัวการที่ ประชุมกันนี่ที่แอบมาขโมยเอาไก่ของกูไป ในขณะที่พานคำแกเดินกลับยังบ้านของแกนั้น ตะวันก็เริ่มโผล่เพลลงทุกขณะแถวข้างทางก็เต็มไปด้วยป่ารกทึบ พลันก็มีเสียงคล้ายกับคนเหยียบกิ่งไม้ดัง แกะ เสียง อะไรกันวะ มันจะมืดแล้วกูรีบเดินกลับเข้าบ้านหากินข้าวกินน้ำรีบกลับลงมาเข้าเวรเข้ายามกับพวกชาวบ้านกันดีกว่า หัวไฟ ส่องทางก็ไม่ได้ถือมาด้วย หลังจากพรานคำเดินกลับถึงบ้านของตัวเอง ยายสอนคนเป็นเมียก็เอ่ยปากขึ้น มีเรื่องอะไรกันหรือ ตาคำ ทำไมผู้ใหญ่สุขเคาะกะลอ สามครั้ง โอ้ ไก่ของพวกชาวบ้านของพวกเรามันหายไป หายกันเกือบหมด ทุกครัวเรือนกันเลยยังจับไอ้หัวขโมยมันไม่ได้ผู้ใหญ่สุขแกเลยเรียกลูกบ้านเข้าประชุมกัน เพื่อจะ จัดเวรเข้ายามดักจับไอ้หัวขโมยมัน ซะงั้นตาคำแสดงว่าไก่ของพวกเรามันพากันหายไปเยอะๆคงจะเป็นมันแน่ๆเลยละเนาะ เพราะพักนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงของพวกหมาจิ้งจอกมันเห่ามันหอนกันเลย ตายละหรือมันจะแอบหลบซ่อนตัวอยู่แถวๆป่าบริเวณบ้านของเรา ข้างบ้านของเรามีแต่ป่ารกทึบเต็มไปหมดนับพรานคำ ก็นั่นน่ะสิยายสอน ไอ้เดช ลูกเขยเรา อย่าเผลอเป็นอันขาดนะ คอยอยู่ในบ้านตลอดช่วงนี้ รอให้จับตัวไอ้หัวขโมยมันได้ก่อนไม่แน่ ตอนนี้มันอาจจะแอบจ้องมองพวกเราอยู่ก็เป็นได้ มันเข้ามาในเขตบ้านของเรา ปืนลูกซองยิงมันเลยนะไอ้เดช ครับพ่อตา เดี๋ยว หาข้าวหาอาหารมากินกันเดี๋ยวพ่อจะรีบเข้าไป ในหมู่บ้านเข้าเวรเข้ายามกัน พอพ่อไปแล้วไอ้พากันปิดประตูหน้าต่างลงกลอนให้มิดชิดอย่าเผลอเป็นอันขาดนะ หลังจากพรานคำแกกินข้าวอิ่มท้องแล้วแกก็รีบเดินออกจากบ้านพร้อมอาวุธของแกและหัวโคมไฟส่องทางพอแกเดินมาถึงตรงที่แกได้ยินเสียงคล้ายๆเหมือนกับคนเหยียบกิ่งไม้แห้งหัก แกก็ยืนหยุดนิ่งแล้วสาดแสงไฟเข้าไปในป่าดังกล่าว เสียงที่กูได้ยินเหมือนกับเสียงคนเหยียบกิ่งไม้แห้งอยู่ข้างในป่านั่นเอ กูว่ามันต้องเป็นคนแน่ๆถ้ากูเข้าไปหาคนเดียวมันคงไหวตัวหนีไปก่อนแน่ๆต้องไปเล่าเรื่องให้พวกชาวบ้านรู้เรื่อง กันดีกว่า พรานคำรีบย่องก้าวขาเดินให้เร็วขึ้นพอมาถึงข้างในหมู่บ้านพรานคำก็เล่าเรื่องให้กับพวกชาวบ้านฟัง ตาน้อยเอ่ยขึ้นจริงหรือพรานคำ ถ้าพรานคำพูดอย่างนี้ข้าว่าคงจะ เชื่อพรานคำเพราะข้าเคยเห็นพรานคำแกสะกดตามร่องรอยของพวกสัตว์ป่ามาแล้ว ว่ายังไงผู้ใหญ่สุขพวกเราพากันไปปิดล้อมป่าแถวนั้นกันเลยไหม ผู้ใหญ่สุขเอ่ยขึ้น นี่ พวกชาวบ้านของพวกเราก็พากันลงมา รวมตัวกันเป็นร้อยๆคนแล้วล่ะนะ เอาตามที่พรานคำแกเล่ามานั่นละ เรื่องมันจะได้จบๆสงบลงสักที ว่าแล้วทุกคนที่ลงมาประชุม กันก็พร้อมหน้าพร้อมตา กันเดินแยกย้ายตีวงโอบล้อม พื้นป่าของทางบ้านพรานคำ หลายร้อยคนแสงไฟหัวโคมส่องแสง แจ้งสว่างไปทั่วป่าบริเวณแถวนั้น ยายสอนนั่งอยู่ศาลบ้าน ก็ได้มองไปเห็น โอ้ทำไมแสงไฟมันเต็มไปทั่วป่าแถวข้างบ้านเราออกอย่างนั้น ไอ้เดช หรือว่า พวกชาวบ้านของพวกเราจะพากันตาม ไอ้หัวขโมยมันมาทางนี้ คง คงจะใช่ครับแม่ยาย ป่าตรงนั้นมันรกทึบมาก ผมก็ไม่ค่อยเดินเข้าไปสักเท่าไหร่ ถ้าไอ้หัวขโมยมันมาแอบหลบซ่อนตัวอยู่ในป่านั้น ก็ยากที่ผู้คนจะ สงสัยได้ จำปาเอ่ยปากขึ้น มิน่า ไก่ของพวกเราที่เลี้ยงเอาไว้มันหายเอาหายเอาเกือบจะทุกวันเลย ชาวบ้านคำบก เดินปูพรมหากัน โอบล้อมมาตามป่า ตาน้อย ถ้ามันมาหลบซ่อนตัวอยู่ในป่านี้มันคงจะหนีไปไม่รอดละนะ ในขณะที่ทุกคน เดินไปในป่าก็มองซ้ายมองขวา พรานคำเหลือบตา ไปมองเห็นกองซากกระดูกของไก่ กองกันเต็มไปหมดอยู่บริเวณ กลางป่าและโคลนต้นไม้ใหญ่ โอ้ กองกระดูกไก่ มันกองกันอยู่เต็มเลยนี่ มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะ หรือว่า มันจะเป็นเสือโคร่ง ลงมาจากภูเขามาแอบหลบซ่อนตัวอยู่ในป่านี้ ในขณะนั้นเองเสียงของพวกชาวบ้านที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของป่าก็ส่งเสียงร้องดังตะโกนโบกเวกขึ้นท่ามกลางแสงไฟส่องสว่างหลายร้อยดวง โอ้มันวิ่งไปทางบ้านของพรานคำแล้วรีบตามมันไปเร็ว ทุกคน ได้ยินดังนั้นจึงพากันวิ่งไล่ตามไปอย่างติดๆไอ้เดช มือยืนถือปืนลูกซองห้านัด ลงอาคม ที่กำลังยืนคุยอยู่กับยายสอนคนเป็นแม่ยาย และจำปาคนเป็นเมีย ได้ยินเสียงของพวกชาวบ้าน ส่งเสียงร้องตะโกนขึ้นเช่นนั้นมันจึงยกปืนลูกซองที่ถืออยู่ในมือขึ้นประทับบ่า เตรียมพร้อมที่จะลั่นไกลทุกเวลา ไอ้คนแปลกหน้ารีบเร่งก้าวขาวิ่งหนีพวกชาวบ้านมาทางบ้านของพรานคำอย่างรวดเร็ว จำปาเอ่ยปากขึ้น ระวังระวังยิงผิดคนนะพี่เดชดูดีๆเผื่อเป็นคนในหมู่บ้านของพวกเราเดี๋ยวเอาไฟ กับจำปาส่องแสงสว่างดูหน้ามันก่อน เสียงวิ่ง ของไอ้คนแปลกหน้าดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตรงเข้ามาใกล้ไอ้เดชกับจำปาและแม่ยายทุกขณะ พอมาใกล้ เข้ามาในเขตบ้านของพรานคำ ไอ้เดชเรียบส่องแสงสว่างไฟโคมที่จำปาคนเป็นเมีย เอาให้ ใส่หน้าทันที แสง ไฟของไอ้เดช ทำให้เห็นใบหน้าของคนแปลกหน้าอย่างชัดเจน มันมีใบหน้ากลึงผีกลึงคนตาแดงฉาน ไม่ต่างอะไรกับ ตาของสัตว์ป่าที่ดุร้าย ยามตามันโดนแสงไฟ ไอ้เดชกับแม่ยายของ มันและจำปาพากันตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นเช่นนั้นไอ้เดชไม่รีรอลั่นไกลปืนที่มันเตรียมพร้อมเอาไว้อยู่ในมือทันที ปัก อนิจจา ลูกกระสุนปืนลงอาคมของไอ้เดช มันไม่ยอมแตกออกมาจากลำกล้อง แม่งมึงเอ้ย อะไรกันวะ ไอ้เดชลั่นไกลปืนลั่นแล้วลั่นอีก ลูกกระสุนปืนก็ไม่ยอมแตกออกสักที จนพวกชาวบ้านพากันวิ่งไล่ไอ้คนแปลกหน้า ตามมาติดๆไอ้คนแปลกหน้า มันเห็นท่าไม่ค่อยดีมันจึงรีบวิ่งหนีเข้าไป ในป่าตีนเขาที่หลังบ้านของพรานคำอย่างรวดเร็ว ยายสอนคนเป็นแม่ยายเอ่ยขึ้น ลูกกระสุนปืนของมึงมันด้านหรือเปล่าวะไอเดช มึงสับลั่นไกตั้งหลายทีมันไม่ยอมแตกออกเลย พอยายสอนคนเป็นแม่ยายพูดจบคำไอเดชมันจึงหันกระบอกปลายปืนขึ้นบนฟ้าแล้วรั่นไก ปัก เสียงปืนแตกดังป่ง สนั่นไปทั่วบริเวณแถวนั้น อ้าว แล้วมึงยิงอย่างนี้ มันทำไมลูกกระสุนแตกออกวะไอเดช ผู้ใหญ่สุขกล่าวมึงยิงอะไรวะไอเดช ยิงขึ้นฟ้าผมยิงไอ้ปีศาจลูกปืนมันไม่แตก ผมก็เลยยิงขึ้นฟ้าลองดู ลูกกระสุนปืนมันแตกผู้ใหญ่สุข โน่นโน่นโน่นมันวิ่งเข้าไปทาง ภูเขาหลังบ้านโน่นแล้ว ผู้ใหญ่สุขกล่าว มึงว่ามันเป็นปีศาจหรือ พวกมึงพากันส่องไฟดูใกล้ๆ เห็นมันเป็นคนนี่ ใช่เห็นไกลๆมันรูปร่างเหมือนคนแต่พวกฉันเห็นใบหน้าของมันชัดเจน ใบหน้าของมันกึ่งผีกึ่งคน นะพ่อผู้ใหญ่สุข พวกชาวบ้านคำบกหลายร้อยคน ก็รีบพากันติดตามไอ้คนแปลกหน้ากันไปอย่างไม่หยุดหย่อน แต่คืนนี้ ก็พากันตามหาตัวของไอ้คนแปลกหน้ามันไม่เจอ หากันจนฟ้าสางสว่างตา